สวัสดีจ้า สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ แม่ออมสินมาแล้ว มาเก็บพริก วันนี้มาเก็บพริกมาฮอดเมื่อวานนี้มาแต่ลาว พริกก็เต็มต้น แดงเต็มต้นเลย พี่น้องเอ้ย สวัสดีนะ ทุกไลค์และทุกกำลังใจ ที่น่ารัก FC ทุกๆ คนนะคะ ลาวแน่ไทยแน่เนาะพี่น้อง นั่นแหละ ข้อยก็เว้าไปจังซี่แหละ ให้เพิ่นเขาเบิ่งคนที่ไม่พอใจแม่ออมสินก็ว่า เฮ้ย เว้าสิเว้าลาวก็บ่เว้า สิไทยก็บ่เว้าอีกนะ นั่นแหละ ข้อยก็เว้าตลกของข้อยอันนี้แหละ เป็นจังได๋ ภาค 3 เด้อพี่น้องเด้อ ภาค 3 ม่วนขนาดภาคนี้ คันไปเข้ามาเบิ่งแม่ออมสินนี่ โอ้ย สนุกสนานขนาดเลยแหละ มันเว้าดอก หนังภาค 3 นะ ขี่รถด่วนมาได้นี่ <laughs> โอ้ย คอแหบเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อ แม่ออมสินก็ไปเต้นเดาะเต้นดองเดือน 3 ออกใหม่ 3 ค่ำอยู่เมืองลาวเนาะ ม่วนพี่น้อง บ่ได้พบบ่ได้พ้อหมู่นี่จะเข้า 10 ปีแล้ว ได้กินกับเขา ขึ้นเฮือนใดกินเฮือนนั้นพี่น้อง เบียร์เหล้า เหล้ายาปลาปิ้งข้าว บ้านภาษาลาวบ้านเฮาแหละพี่น้อง นั่นแหละ เฮาเป็นคนลาว เฮาฮักคนลาว คนไทยเฮาก็ฮัก คนลาวเฮาก็ฮัก บ่ว่าแต่คนภาคใดเฮาฮักเบิด ขอเพียงว่าถืกกัน โอ้ย พี่น้องเอ้ย ข้อยเข้าไปเบิ่งคลิปหนึ่งอะ ด่าย่าตา โอ้ย อีดอก อีดัน อีดอก อีหน้ายุบ จักแม่นผู้ใดไปด่าลาวอีหน้ายุบ ข้อยก็บ่เข้าใจ เออ ว่าตั้งชื่อให้เขา พัดตั้งชื่อดี <laughs> ข้อยก็อยากหัว อยากหัวย่าตา ยังว่าข้อยก็อยากหัวแท้ๆ อยากหัวแท้ อยากหัวว่าเลยแหละ ใส่ชื่อเขาดีแท้ๆ เออ ก็เห็นจ่าตบปาก ตบคอ ตบพี่สังละ โอ้ย จังแม่นซาเนาะ ยายตาพัดเว้ากะเกอะกะกะบัดนี้ เออ ธรรมดาของลาวแหละ ลาวก็บ่ซ่างเว้าใส่คนดอกสุเจ้า น่าสงสาร น่าทเวช ยายตาได้ บ่แม่นเว้าดอก ข้อย FC คนหนึ่งแหละ ข้อยฮัก ข้อยสิปกป้องลาวไว้ ข้อยสงสาร สงสารลาวอีหลี เออ ลาวก็หาสิมีวันนี้แหละ เรื่องบัตรเรื่องเบอร์ลาวก็ อันนั้นแหละคนเฮาค่ะ บ่ว่าตัวเองเลย ตัวเองอะ ลูกเต้าหลานตัวมีเบิดซุคนละบ่ เออ ร่ำรวยก็เก็บเมือเมืองลาว เฮ็ดให้มันเบิดเรียบร้อยแล้ว ก่อนสิเว้าใส่คนหนึ่งนั่น คือว่าปะโลซ้ายปะโลขวาอยู่ แล่นซ้ายแล่นขวา กะโตลูกสาวมันมีละบ่ เท่านั้นแหละ ลูกหลานโตค่ะ มาแต่ลาวอะ มันมีเพียงแน่ เออ มีแต่ขี้หีมึงนั่นแหละ มีเพียงเนาะ มึงด่าแต่ขี้หีขี้แตก เออ เว้านำ FC ตัวเองเนี่ย โอ้ย หวานจ้อย แนวนั้นแนวนี้ สวัสดีค่ะ อย่างงู้นอย่างงี้ กูอยากจะอ้วกอีห่ามึง ลิ้นกับไผบ่มาลิ้น มึงบอกลูกมึงเด้อ อย่ามาทวงบุญคุณกับกูเด้อ เออ ลูกมึงเอามะม่วงไปขายกูค่ะ มะม่วงเน่า หอยก็หอยเน่าๆ กูให้ 200 300 กูยังบ่ทวง เออ กูให้ค่ะ กูก็ให้มึงคือกัน บ่มีกูก็เฮ็ดกับข้าวกับปลาให้มึงกิน ให้มึงแดก เวลามึงอยากกินหยัง เอ้ย กูอยากกินลาบปลามื้อนี้หาปลา กูอยากกินปลาแดดเดียวไปหา กูอยากกินแจ่วปลาแดกกูเฮ็ด กูอยากกินส้มปลากูเฮ็ด กูอยากกินแกงหน่อไม้ไปหาหน่อไม้มาแกงไป ปานมาโว้ กูอยู่กับมึงค่ะ ผู้โว้ซ้าย ผู้โว้ขวา พออยากก็โทรตัดมาเลย เอามันไปนั่งเล่นไพ่ นั่นแหละ จังว่าบอกยายตาค่ะ หอบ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  อยู่ใดหม่องใดแจใด มันทวงบุญคุณค่ะ เก็บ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 ให้มันนะ เตะใส่หน้ามันเลยลูก เอาให้มันส่งมันคืน เออ มันจังบ่ได้ทวงอีกต่อไป แล้วก็จื่อไว้ มันคนอยู่ในบ่อกุ้งมันทวงเบิด มันด่าเบิดแหละ อีอันนี้ ข้อยก็อยากหัวอยู่ มันด่าเบิดทวงเบิดแหละ คนอยู่ในบ่อกุ้งค่ะ แล้วก็ เออ ขี้หีขี้แตดมันน่ะบ่ยั่งแหละ มันเอาให้คนกิน แม่นเว้าดอกพี่น้อง ข้อยก็บ่อยากเว้าอยากว่าหลายดอก เดี๋ยวนี้ข้อยเห็นแล้ว ข้อยเห็นแล้วคลิปน่ะ คลิปกินค่ะพี่น้อง คลิปกินค่ะ ข้อยเห็นแล้ว คลิปกิน เฮ้อ <laughs> ข้อยเบิ่งแล้วข้อยก็หัว ข้อยหัวเราะเยาะพี่น้อง 10 กว่าปีแล้วสิพี่น้อง 10 กว่าปีแล้วค่ะ สิมากินข้าวร่วมพา กินปลาร่วมต้อน บ่ได้เว้าใส่ไผเด้อ บ่ได้ออกชื่อเด้อพี่น้อง คันไผออกมาตอบโต้ก็คือคนนั้นแหละ เออ มากินข้าวพาร่วม กินปลาร่วมต้อน ไปเถอะ คันคือข้อยได้ คันข้อยเดินหน้าแล้วคือสิบ่มีวันแหละ ลูกมึงหั้นนะ กูสิบอกเอาบุญ มันนี่ให้กูพาไปสามแยกอะ ตอนนั้นน่ะ สามแยกไปตลาดผาสุกค่ะ มันเอาฮูปพวกมึงค่ะ ลูกมึงค่ะ เอาธูปไปปักแล้วก็เอิ้นใส่ 3 มื้อ 7 มื้อให้มันเป็นบ้าหมดเฮือน มึงบ่หลาบเนาะ มึงก็ฮู้อยู่แก่ใจอยู่แหละว่า มึงไปเบิ่งหมอเบิ่งหมออยู่ เดี๋ยวมึงก็ฮู้จัก เออ บ่แม่นเว้าให้ทะเลาะกันดอก ถืกเดียวไปโลด ถืกเดียวไปโลด แนวอย่ากัดกันคือเก่า ถืกไปโลด กูบ่ได้ว่าดอก เป็นหยังกูจังว่าเว้า กูหมั่นไส้พวกมึงสองโตนะ เออ ด่ากูนี่คือหมานี่ อันนี้ก็คือกันนั่นแหละ แต่กูก็บ่ทันได้เว้าดอก มึงยังบ่เว้าหยังใส่กู กูเว้าใส่อีหัวโปกก่อน นั่นแหละ โอ้ย ผิดกันนะ สุเจ้าอย่าฮู้ ตบหีใส่กันเปะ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  คนมาเบิ่งอะเบิดบ่อกุ้ง เป็นหยังจังตบจังฮู้บ่ เพิ่นหวง หวงย้อนเขาเอาผู้สาวมา ช่วงนั้น โอ้ย เที่ยว มึงบ่ได้นั่นดอก ช่วงนี้ฮะ มึงบ่ได้ทำดอกเสน่ห์ใส่เฒ่าแก่ฮะ ช่วงนี้ฮะ เออ มันบ่มีแนวให้มึงทำแล้ว ช่วงนั้นฮะ มึงเที่ยวเมือลาวบ่อยเกิน เออ เอาเส้นผม เอาเส้นนั้นหมอยลาวกลับเมือ แล้วก็ไปผูกใส่อันนั่นแหละ เฮ็ดเป็นหยังสิบ่เฮ็ด 1000% เลยแหละ มันเฮ็ดได้ทุกอย่างอีนี่ เผลอๆ มันฮอดสิเอานวลผายผู้เช็ดเช็ดเช็ดใส่ขามัน เอาใส่แนวกินให้ลาวกิน อีหลี สุเจ้า มันเฮ็ดได้ทุกอย่างว่ะ มันเฮ็ดได้ทุกอย่าง คนคนนี้ มันเป็นโรคจิต โรคชนิดหนึ่ง โรคจิตย้านคนรวยลื่น ไปเก็บมังคุดก็ โอ้ย เฮานี่สิเป็นวอ ไปเก็บมังคุดกับมันน่ะ จนสิเป็นวอ ย้านเขาได้ลื่น ย้านเขาได้ลื่นหน่อยหนึ่งก็บ่ได้ก็ด่าเฮาแหละ ให้เฮาขึ้นโตนขึ้นโตนลง มันว่าเฮาโง่ เฮาบ่ได้โง่ดอก เฮาก็ได้ นี่แหละ คนโง่สิมาด่านำหลังพี่น้อง